สยามพารากอนค่ะ เราเข้ามาเดินเล่นในสยามพารากอน โอ้โห ดูคนสิคะ โอ้โห ตั้งแต่ลงรถไฟฟ้า สถานีสยาม สยามมานะคะ ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหน นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ว้าว เพชร แบรนด์เนมเยอะนะคะที่นี่ คนเยอะค่ะ เดินวิ่งวิ่งมา เดี๋ยวจะมากินข้าวที่ศูนย์อาหารเนี่ยค่ะ กูเม โอ้โห ในกูเม ไม่มีโต๊ะจะนั่งอะค่ะ คนเยอะมาก เดินมาหนึ่งรอบแล้วค่ะ หาโต๊ะไม่ได้ ดูสิฮะ ทำไงดี หาโต๊ะไปด้วย ถ่ายร้านอาหารไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่คนถือแบบ ถือชามอาหารน่ะ แต่ไม่มีโต๊ะเก้าอี้อะ ทำไงดี ได้แล้ว มาแลกคูปองค่ะ มาซื้อน้ำค่ะ ร้านน้ำค่ะ ขนมน่ากินไหม กินอะไรดีคะเนี่ย ร้านนี้ก็อร่อย ได้โต๊ะแล้ว ดีใจ จะกินข้าวมันไก่ คิวเข้าไปในซอยเลยค่ะ ไม่เอาอะ ร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ถ่ายไม่ได้อะติดคน ข้าวไก่ไหม กำลังดูค่ะว่าจะเอาข้าวหมูกรอบหมูแดง หรืออส่วน หรือข้าวขาหมูดี ตกลงข้าวขาหมูนี่แหละค่ะ จะเอาเมนูไหนดี คิวยาวค่ะ ตกลงได้ข้าวราดแกง ว่าจะเอาข้าวขาหมู รอคิวไม่ไหว รายการค่ะ น่ากินไหมคะกับข้าว ตักให้แล้วล่ะค่ะแต่รอเวฟอยู่ สรุปนะคะ ได้ข้าวราดแกงมาค่ะ ผัดพริกเครื่องใน ทอดมัน พลาดไม่ได้ค่ะ พริกน้ำปลาเดี๋ยวจะกินแล้วนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกนิดนึง สวัสดีเพื่อนๆไปนะคะ กูเมค่ะ จากพารากอนชั้นล่างสุด อาหารเยอะอร่อยรอทุกร้านเลยค่ะ เลยต้องกินข้าวราดแกง